สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Visa Birdy ThreeInOne อีกนะครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะ Cinderella อัลบั้ม What Women Want นะครับ เป็นชุดที่ 4 นะครับ เป็นชุดสุดท้ายของ Cinderella นะครับหน้าปกจะมีสมาชิก Cinderella จะมีพี่แอมแปร์พี่ปังปอน พี่ยูอีกแล้วก็พี่อุอิฟแล้วก็พี่ดาวนะครับ มุมซ้ายมีคำว่า VC คาราโอเกะรูปไม้สีฟ้าๆนะครับ มุมขวามีคำว่า Cinderella One on the Man One Man What เป็นภาษาไทย ราคา 119 บาทนะครับ มีโลโก้ RS Music ปี 2008 Melodica นะครับ แล้วมี Music Ticket to Euro 2008 นะครับ ตรงนี้เขียนว่า ฟังเพลงกดดอกจันหนึ่งขออภัยครับ 1 1900 11111 โมมาดาน่านะครับ หลังปกจะเขียนว่า Cinderella อัลบั้ม What Women Want แล้วก็เลขรหัสแผ่น VCD ของ RS แล้วก็เดือนปีที่จำหน่ายนะครับ ตรงนี้เหมือนกันครับ หลังปกจะมีรูปสี่คน Cinderella เหมือนปก CD นะครับ และมีคำว่า VC Karaoke Cinderella What Women Want มี 5 เพลงความยาวเท่าไหร่ มีโลโก้ Commercial Use ใช้สำหรับผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์ อันนี้ก็แถบสีเทาจะมี 2 เพลงมีโหลดอะไรได้บ้าง Poly Two Tone Full Song Full Video แล้วก็ Calling Melody หรือเพลงหรือเสียงเพลงรอสายนั่นแหละครับ มีวิธีการดาวน์โหลด โหลดด้วยอะไรนะครับ จะฟังเพลงโปรดหรือโหลดเพลงเก่ากด 1900 11111 Mo Banana ฟังเพลงได้ง่าย โหลดเพลงได้กล้วยๆนะครับ มีพิเศษ PVC Playback Control ติดต่อค่าชำระลิขสิทธิ์ได้ที่บริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์ไทยจำกัด TCC เบอร์โทรศัพท์นะครับ มีบาร์โค้ด Compact Digital Video นะครับ ผลิตพฤษภาคม 2551 ใช้สำหรับเพื่อความบันเทิงภายในบ้านนะครับ เขียนสั้นไปหน่อยครับ จริงๆ ต้องประกอบการเชิงพาณิชย์นะครับ ส่งลิขสิทธิ์ตามพรบลิขสิทธิ์พ.ศ. 2537 ประเภทสินค้าวิดีโอซีดีความยาว 18 นาที 56 วินะครับ แล้วก็เจ้าของลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายโดยบริษัทไอซ์จำกัดมหาชนที่อยู่เก่านะครับ แล้วก็ศูนย์บริการลูกค้าเบอร์โทรและอีเมลนะครับโลโก้ RS ปี 2008 นะครับ แต่ว่าถ้าแผ่นนี้ถ้าดูในหน้าจอจะเป็น RS 8 แรมในเหมือนช่วงเดือนเมษายนปี 2000 กลางกลางกลางปลายปลายปีกลางกลางปลายปลายเดือนเมษายน 2551 นะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า Cinderella What Women Want นะครับ VC คาราโอเกะบริษัทไอซ์จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินกท.01546/51 ลายมือชื่อผู้รองสำเนานะครับ ตัวแผ่นจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นสีเทานะครับ มีชื่อวงอัลบั้มว่า Cinderella What Women Want นะครับคำว่า VC Karaoke มี 5 เพลงนะครับ มีโลโก้ RS Music ปี 2008 Melodica Compact Disc Digital Video Commercial Use แล้วก็เลขรหัสแผ่น ISVCD 0458นะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมีแค่ Cinderella What Women Want นะครับ สภาพแผ่นก็ไม่มีรอยนะครับ ใหม่อยู่นะครับ ไม่สามารถฟังได้นะครับ มาดูลูกเล่นนะครับ อันนี้จะเป็น อุบอิบขอบคุณใครบ้างนะครับ ส่วนนี้เป็นดาวขอบคุณใครบ้างนะครับ ปังปอนขอบคุณใครบ้างแล้วครับ อันนี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี แอมเปขอบคุณใครบ้างนะครับ อันนี้คือแกลเลอรี่ต่างๆของอัลบั้มนะครับ อันนี้เพลงที่หนึ่งมีรายชื่อเพลงครับคำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใคร แล้วก็มีเนื้อเพลงนะครับ นี่เพลงที่2กับ3นะครับ 4กับ5นะครับ ก็มีภาพประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นผู้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครบ้างนะครับ แล้วก็มี สมาชิกของซินเดอเรลล่าชื่อเล่นชื่อจริงตำแหน่งอะไรนะครับ แล้วก็โปรดิวเซอร์ขอบคุณใครบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นซินเดอเรลล่าทั้ง4คนนี่ขอบคุณใครบ้างนะครับ รวมกันนะครับ อันนี้จะเป็น Music Ticket to Europe 2008 นะครับ อันนี้หมดเขตนานแล้วครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว Cinderella อัลบั้ม What Women Want เป็นชุดที่ 4 นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ